สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้ช่างเจ๋งมีมีดมาแบ่งปัน 2 เล่มนะครับ จะเป็นมีด เหน็บใบข้าวนะครับนี่ ด้ามนี้ ด้ามก็จะเป็นไม้สาทรนะครับ ปิดท้ายด้วย ไม้แดงนะครับ นี่คอเป็นสแตนเลสนะครับ ฝักก็จะเป็นไม้สักทองนะครับ ชมความงามนะครับ เล่มนี้จะขัดสตินนะครับ ทั่วใบนะครับนี่เป็นมีดเหน็บใบข้าวนะครับ เหล็กก็จะเป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ SKF.Chaina นะครับนี่ เป็นงานตีร้อนนะครับตลับลูกปืน ความยาวของใบมีดนะครับ ความยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ กว้างอยู่ที่ 1.3 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ นี่ เป็นสาตินนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับตัวนี้ ทดสอบความคมนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ ราคาเล่มนี้อยู่ที่ 990 บาทรวมส่งนะครับผม คมก็หวานๆนะครับ มีดใช้งาน เดินป่าแคมปิ้งนะครับ เป็นมีด สายแทงสายลุยนะครับนี่ ความหนาของสันอยู่ที่ 4 มิลนะครับ 4 มิลเรียวปลายนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ ไม่หนักมากนะครับ ไปยาวๆเรียวๆเล็กๆนะครับนี่ สนใจสอบถามได้นะครับ เล่มต่อไป เล่มนี้ก็เป็นมีดเหน็บใบข้าวเหมือนกันนะครับผม ด้ามก็สาทรนะครับ ปิดท้ายด้วยไม้แดงนะครับ นี่ฝักก็ไม้สักทองนะครับผม วัสดุก็เป็นเหล็กตลับปืนเหมือนกันนะครับนี่ ขัดซาติน เล่มนี้ยาวอยู่ที่ 10 นิ้วเหมือนกันนะครับ สันหนาก็ 4 มิลนะครับเรียวปลาย ความกว้างอยู่ที่ 1.3 นะครับ ด้ามยาว 5.6 นะครับ ขัดผิวซาตินเหล็กตลับลูกปืนนะครับ SKF.Chaina นะครับผมตัวนี้ ผมมันหวานนะครับเล่มนี้ก็เปิดราคาที่ 990 บาทรวมส่งนะครับผม สนใจเล่มไหน พิมพ์ปิดได้ แอดเฟซแอดไลน์นะครับพูดคุยได้นะครับผมตัวนี้ นี่ มีดเดินป่านะครับมีดพก ติดตัวสะดวกนะครับน้ำหนักเบาตัวนี้ ฝักก็จะแน่นกับพอดีกับมีดนะครับ ไม่หลวมนะครับ นี่ฝักไม้สักทองนะครับ สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับ ราคารวมส่งนะครับ 990 บาทนะครับผม